สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวมี่อัพทั้งหลาย สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ในยามดึกแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังข่าวสารของมี่อัพเสมอๆ เข้ามาแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นข่าวใหม่ที่เข้ามาแรงแล้วก็เข้ามาล่าสุดนะคะ อาจจะทำให้ประสบนิกรชาวไทย ประชาชนชาวไทยได้ก่นด่ากันอีกรอบหนึ่ง แต่ว่าก็จะมีมุมมองอีกทางฝ่ายหนึ่งเขาก็จะมองว่ามันเป็นการเรียกเงินเข้าประเทศ เป็นการสร้างรายได้ให้กับประเทศมหาศาลเลย แต่คำถามก็คือการที่คุณสร้างรายได้มหาศาลแบบนี้ มันจะกลับคืนสู่สวัสดิการหรือว่าคุณภาพของชีวิต ของประชาชนคนไทยให้มันดีขึ้น หรือว่ามันจะหลั่งไหลไปที่กลุ่มไหน หรือว่าบุคคลใด หรือว่าชนชั้นใดกันแน่ ที่ผ่านมาประชาชนได้มีความสงสัยว่าภาษีกูหรือว่าภาษีประชาชนเงินของแผ่นดินนั้นมันหลั่งไหลไปที่ฝ่ายไหน หน่วยไหน กลุ่มใดชนชั้นใด เพราะเหตุใดเวลาที่เกิดอุทกภัย ประสบอะไรก็แล้วแต่ภัยธรรมชาติ แต่ว่าประชาชนคนไทย เหตุไฉนต้องดูแลกันเอง เหตุใดจะต้องมีการบริจาค จะต้องช่วยเหลือในภาคประชาชนกันเอง ในขณะที่ว่าภาครัฐหรือว่ารัฐบาลมักจะแถลงว่าเงินไม่พอ หรือว่าเงินยังมาไม่ถึงตอนนี้ให้ดูแลกันไปเองก่อน แต่คุณมองดูแล้วกันว่าแต่ละครั้งที่มันมีงบอะไรที่สามารถปล่อยฉลุยผ่านไปได้ โดยที่ว่ามันหลั่งไหลออกมาเวลามีข่าวออกมา ก็จะมีงบว่ามีงบนั่นงบนี่ถึงกี่หมื่นล้านบาท กี่พันล้านบาท ประชาชนคนไทยก็สงสัยนะคะว่า เอ๊ะ ตกลงประเทศเราเนี่ยมันร่ำรวย หรือว่าเป็นประเทศที่ยากจนกันแน่ ทำไมเวลาในภาคประชาชนเนี่ยคือมันดูยากจนข้นแค้นเงินไม่ตกถึงท้องของประชาชน แต่ว่าพอมาในข่าวบางข่าว ทำไมมันมีเงินสะพัดไปถึงหลักหมื่นล้านพันล้าน โดยที่ว่าประชาชนก็สงสัยอะ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้นะคะเราก็เลยตั้งคำถามว่าในการที่จะผุดไอเดียเก็บค่าธรรมเนียมทำให้ประเทศชาตินั้นมีรายได้มากกว่า 10,000 ล้านบาทมันเพื่อใคร เพื่อประชาชนหรือว่าเพื่อใครกันแน่ นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้เปิดเผยถึงนโยบายรถไฟฟ้า 20 บาท ที่นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีสั่งการให้ไปศึกษาเพิ่มเติมว่า เรื่องนี้ต้องดูผลการศึกษาเดิมแล้วต้องไปคุยกับสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและการจราจรว่าถ้าค่าโดยสารถูกลงจะมีคนใช้บริการรถไฟฟ้าเพิ่มขึ้นหรือไม่ โดยโมเดลที่ได้มีการพูดคุยกัน ซึ่งมีการอ้างอิงมาจากสนข.หรือว่าสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและการจราจรว่าเคยศึกษาไว้ร่วมกันกับสำนักงานองค์กรความร่วมมือระหว่างประเทศของเยอรมัน หรือที่เรียกกันว่า GIZ ประจำประเทศไทยนั้นก็คือการจัดเก็บค่าธรรมเนียมการจราจรคับคั่ง ซึ่งในขณะนี้กำลังพูดคุยกับผู้เกี่ยวข้องทั้งกระทรวงการคลัง แล้วก็สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา แต่คาดว่าจะมีการเก็บค่าธรรมเนียมในถนนเส้นที่มีรถไฟฟ้าพาดผ่าน ซึ่งเบื้องต้นพบว่าตามผลการศึกษาเดิมที่ทำเอาไว้ได้ มีการศึกษาถึงถนน 6 เส้นทาง เช่น ถนนสุขุมวิท เพชรบุรี สีลม รัชดาภิเษก มีปริมาณการจราจรรวมกันประมาณ 700,000 คันต่อ 1 วัน หากมีการเก็บคันละ 40-50 บาท ก็จะสร้างรายได้ปีละประมาณ 10,000 ล้านบาท เพื่อซื้อคืนรถไฟฟ้าในทุกสัมปทาน โดยเฉพาะสายสีเขียว โดยคาดว่าจะต้องใช้เงินสูงถึง 200,000 ล้านบาท ในการซื้อคืนสัมปทาน อย่างไรก็ตามไม่เกินกลางปีพ.ศ. 2568 จะได้ข้อสรุปในเรื่องนี้ เพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชน สำหรับการตั้งกองทุนจะต้องมีการหารือกับสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา โดยจำเป็นที่จะต้องศึกษาให้ดี เพราะจะต้องมีแหล่งเงินที่จะต้องจัดเก็บรายได้และนำเงินไปซื้อรถไฟฟ้าคืน แต่ทั้งนี้ก็ต้องออกเป็นพระราชบัญญัติเพื่อไปดำเนินการซึ่งเรื่องนี้พรรคร่วมรัฐบาลนั้นก็เห็นด้วย และก็ถือว่าเป็นประโยชน์กับประชาชน ซึ่งเชื่อได้ว่าพรรคร่วมรัฐบาลจะไม่มีปัญหาในเรื่องนี้ และถือว่าเป็นนโยบายของรัฐบาลที่ได้แถลงร่วมกัน นายสุริยะได้กล่าวว่า ถึงการที่จะต้องออกเป็นพระราชบัญญัติการเงิน และนำเข้าสู่การพิจารณาของทางสภาผู้แทนราษฎร มาดูการเปิดมุมการเก็บค่าธรรมเนียมรถติดในเมืองว่ามันจะช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตได้จริงหรือไม่ ขอขอบคุณทางสื่อ Post Today นะคะ เกี่ยวกับเนื้อข่าวนี้ การเก็บค่าธรรมเนียมเข้าเมืองเป็นนโยบายที่หลายประเทศทั่วโลกได้นำมาใช้ เพื่อนำมาแก้ปัญหารถติด และลดมลพิษในเมือง ทาง Post Today พามาดูว่าที่ผ่านมามีประเทศพัฒนาแล้ว ที่ไหนบ้างที่หันมาใช้ในระบบนี้ และพาไปดูผลของการจัดเก็บค่าธรรมเนียมรถติด และการเข้าเมืองว่ามันจะสามารถช่วยพัฒนาประเทศได้อย่างไร ดังนั้นก่อนที่เพื่อนๆจะสรรเสริญถึงนโยบายอันนี้นะไม่ว่าจะเป็นบวกหรือเป็นลบอยากให้ลองฟังบทความนี้ดูก่อน หลังจากที่นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้เดินหน้าลุยในเรื่องของรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายทุกสีตามนโยบายของอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเพื่อกระตุ้นให้กับประชาชนนั้นหันมาใช้บริการรถสาธารณะเพิ่มมากขึ้นและเป็นการลดในเรื่องของการจราจรที่มีความแออัดและเป็นการลดปัญหา PM 2.5 นั้นจึงนำไปสู่ประเด็นเรื่องของแนวคิดในการจัดเก็บค่าธรรมเนียมรถติดในพื้นที่กรุงเทพเพื่อแก้ปัญหาการจราจรที่คับคั่งติดขัดโดยแนวคิดนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากประเทศที่เขาพัฒนากันแล้วที่มีการดำเนินการและถือได้ว่าประสบความสำเร็จอาทิ อังกฤษ สวีเดน สิงคโปร์ ซึ่งสำหรับเรื่องนี้เป็นแนวคิดนโยบายที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมต้องการจะนำเข้ามาใช้ในประเทศไทย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังคงจะต้องผ่านอีกหลายขั้นตอน ไหนจะเจอกับปัญหาอีกหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเสียงก่นด่าจากประชาชนว่าจะยอมรับในระบบนี้หรือไม่ การสร้างความเข้าใจกับผู้คนในพื้นที่ในประเทศและระบบโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ อังกฤษคือประเทศต้นแบบการเก็บค่าใช้ถนนเช่นค่าผ่านทางแนวคิดในเรื่องนี้การเก็บค่าใช้ถนนเช่นค่าผ่านทางมีมาอย่างยาวนานมีมาเก่าแก่ในประเทศอังกฤษราวปลายค.ศ. 1600 การเก็บค่าใช้ถนนถือว่าเป็นเรื่องปกติมากและในปลายทศวรรษ 1700 เครือข่ายถนนที่เข้าถึงใจกลางเมืองของอังกฤษหลายแห่งมีการใช้การจัดเก็บค่าผ่านทางเพื่อนำเงินไปสร้างถนนเพิ่มมาในปลายค.ศ. 1800 การเก็บค่าผ่านทางก็เริ่มที่จะลดน้อยลงเนื่องจากค่าใช้ทางแพงกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับการโดยสารรถไฟและการจัดเก็บค่าผ่านทางก็ยังไม่มีประสิทธิภาพจากนั้นมีการเก็บค่าผ่านทางค่าธรรมเนียมการจราจรติดขัดหรือภาษีความแออัดซึ่งก็เป็นการต่อยอดในแนวคิดเดิมคือการเก็บค่าผ่านทางเมื่อเข้าไปในพื้นที่การจราจรที่ติดขัดเพื่อลดปัญหา ส่วนปัจจุบันค่าธรรมเนียมการจราจรคับคั่งในลอนดอนถือว่าเป็นค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจากรถยนต์และยานยนต์ส่วนใหญ่ที่ขับอยู่ภายในเขตการจราจรคับคั่งในใจกลางลอนดอน ระหว่างเวลา 7 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา วันจันทร์ถึงวันศุกร์ และระหว่างเวลา 12 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ในวันเสาร์และวันอาทิตย์ ส่วนประเทศที่มีการเก็บค่ารถวิ่งเข้าเมือง อย่างเช่นสิงคโปร์ก็คือหนึ่งในประเทศแรกๆ ที่ได้นำระบบนี้เข้ามาใช้ และถือได้ว่าประสบความสำเร็จอย่างมากในการลดปัญหาการจราจรและมลพิษ โดยเริ่มตั้งแต่ในปี 1975 โดยใช้ระบบ ERP ที่มีการคิดค่าธรรมเนียมรถยนต์ที่ได้เข้ามาในพื้นที่สำคัญ ระบบนี้จะช่วยควบคุมจำนวนรถยนต์บนท้องถนนได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด แล้วก็ยังเป็นการกระตุ้นให้ผู้คนนั้นหันมาใช้ขนส่งสาธารณะเพิ่มมากขึ้น ถือได้ว่าเป็นการเก็บค่าผ่านทางตามช่วงเวลาการจราจรและสถานที่ โดยค่าใช้จ่ายนั้นอยู่ในระหว่าง 0.50 ถึง 6 ดอลลาร์สิงคโปร์ ซึ่งตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 12 ถึง 150 บาทต่อครั้ง ในช่วงเวลาของการจราจรที่คับคั่งหนาแน่น การใช้ค่าใช้จ่ายนั้นก็จะสูงเพิ่มมากขึ้น โดยเวลาที่พีคนั้นก็คือ 7 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา และ 17 นาฬิกา 30 นาที จนกระทั่งถึง 18 นาฬิกา 30 นาที ระบบนี้มีการปรับเปลี่ยนค่าธรรมเนียมเป็นประจำตามสภาพการจราจรในแต่ละช่วงเวลา ส่งผลทำให้ประเทศสิงคโปร์นั้นสามารถแก้ปัญหาเรื่องรถติดได้มากถึง 45% และยังคงลดอุบัติเหตุทางด้านรถยนต์ได้ถึง 25% ส่วนลอนดอน เมืองหลวงของประเทศอังกฤษมีการเก็บค่าธรรมเนียมรถยนต์ที่วิ่งเข้าไปในเขตใจกลางเมืองมานานแล้ว และสามารถช่วยลดปัญหาการจราจร ปรับปรุงคุณภาพอากาศได้เห็นผลทันตา โดยพวกเขาใช้ระบบนี้มาตั้งแต่ปี 2003 การเรียกเก็บจากรถยนต์และยานยนต์ส่วนใหญ่ที่ขับอยู่ภายในเขตการจราจรคับคั่งในใจกลางลอนดอน ระหว่างเวลา 7 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา วันจันทร์ถึงวันศุกร์ และในวันเสาร์และอาทิตย์ ระหว่างเวลา 12 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ก็คือโครงการที่ถือได้ว่าประสบความสำเร็จในการลดปัญหาการจราจรและมลพิษทางด้านอากาศ โดยในพื้นที่ที่กำหนดรถยนต์ที่เข้าไปจะต้องชำระค่าธรรมเนียมในช่วงเวลา ที่มีการจราจรหนาแน่น นับตั้งแต่เริ่มโครงการจำนวนรถที่เข้ามาในเมืองสามารถลดลงไปได้ถึง 30% ส่วนสต็อกโฮล์มที่สวีเดน เมืองหลวงของสวีเดนนั้นมีการเก็บค่าผ่านทางสำหรับรถยนต์ที่เข้าไปในเขตใจกลางเมืองมาตั้งแต่ปี 2006 พวกเขาเริ่มจากการทำประชามติจากประชาชนซะก่อน จากนั้นเมื่อได้รับการตอบรับที่ดีจากประชาชน จึงได้มีการจัดเก็บอย่างจริงจัง เพราะเพียงระยะเวลาแค่ไม่กี่เดือน พวกเขาสามารถลดปริมาณรถบนท้องถนนได้ถึง 20-25% และสามารถลดมลพิษทางด้านอากาศในเมืองหลวงได้ โดยมีการเก็บภาษีตั้งแต่ 11 ถึง 45 โครนาสวีเดน ตีเป็นเงินไทยประมาณ 40 ถึง 160 บาทต่อครั้ง ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาและฤดูกาล โดยภาษีนั้นจะถูกปรับขึ้นในช่วงฤดูกาลที่มีการจราจรหนาแน่นมากที่สุด และสูงสุดอยู่ที่ 135 โครนาสวีเดนต่อวัน นิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา เมืองใหญ่ของสหรัฐอเมริกามีการเก็บค่าธรรมเนียมรถยนต์ที่วิ่งเข้าไปในย่านแมนฮัตตันในปี 2021 พวกเขาประกาศว่าจะเป็นเมืองแรกในสหรัฐอเมริกาที่มีระบบนี้มาใช้ โดยจะมีการเน้นเก็บค่าธรรมเนียมจากรถยนต์ที่เข้ามาในเขตแมนฮัตตันเพื่อลดปัญหาการจราจรที่มีความคับคั่ง โดยรายได้จากค่าธรรมเนียมนั้นก็จะถูกนำไปใช้แล้วก็ปรับปรุงและขยายระบบขนส่งสาธารณะของเมืองนิวยอร์ก มิลาน อิตาลี อิตาลีเริ่มใช้ระบบเก็บค่าธรรมเนียมรถติด หรือ Area C ตั้งแต่ปี 2012 โดยมีเป้าหมายในการลดปริมาณรถยนต์ในตัวเมือง และลดค่าฝุ่นมลพิษทางอากาศ ซึ่งหลังจากเริ่มทำโครงการนี้ พวกเขาสามารถแก้ปัญหาการจราจรติดขัดได้ดีขึ้นถึง 30% โดยมีการเก็บค่าธรรมเนียม 5 ยูโร หรือเป็นเงินไทย 200 บาทต่อ 1 วัน ในวันธรรมดาระหว่าง 7:30 น.ถึง 19:30 น.สำหรับข้อดีของการเก็บค่ารถวิ่งเข้าเมือง 1. ลดปัญหารถติด นี่ก็คือปัญหาที่กรุงเทพมหานครเจอมาอย่างยาวนาน เกินชั่วอายุคน และในกรุงเทพนั้นคือเมืองหลวงที่ติด top ของโลกสำหรับปัญหาการจราจรติดขัดในชั่วโมงเร่งด่วน ที่สำคัญปัญหา PM 2.5 จะลดลงไปหลังจากที่เราได้ทำเรื่องนี้ ซึ่งการเก็บค่าธรรมเนียมจะกระตุ้นให้ผู้คนนั้นหันมาใช้ขนส่งสาธารณะมากขึ้น ช่วยลดจำนวนรถบนท้องถนนได้ 2. ลดมลพิษ ควันไอเสียจากรถยนต์สันดาป เรื่องนี้เป็นอีกปัญหาใหญ่จากก๊าซคาร์บอน ก่อให้เกิดปัญหาทางด้านสุขภาพ เมื่อมีการสูดดมเข้าไปทั้งทางตรงและทางอ้อม รวมถึงปัญหาฝุ่น PM 2.5 ที่มีอาการหนักมากขึ้นเรื่อยๆ ในทุกวันนี้หากทำได้จะช่วยปรับปรุงคุณภาพอากาศ และสุขภาพของประชาชนในเมืองให้ดีขึ้น 3. การกระตุ้นเศรษฐกิจ ส่งเสริมให้คนนั้นใช้รถสาธารณะ ทั้งนี้รายได้จากการจัดเก็บค่าธรรมเนียมก็จะถูกนำไปพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะโดยเฉพาะรถไฟฟ้า หรือว่ารถโดยสาร รวมจนกระทั่งถึงการพัฒนาระบบสาธารณะให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป 4. เพิ่มและจัดการพื้นที่ แน่นอนเลยว่าการจำกัดรถยนต์ที่เข้ามาในเมือง จะช่วยเพิ่มพื้นที่ให้กับประชาชนได้ทำกิจกรรมอื่นๆได้มากขึ้น เช่น อย่างในประเทศเนเธอร์แลนด์ ประชาชนจะเน้นการใช้บริการสาธารณะ รวมจนกระทั่งถึงการใช้จักรยานในการเดินทาง เพื่อนๆรับฟังแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบทความอันนี้ถามว่าดีไหมมันก็ดีเนาะในประเทศที่เขาเจริญแล้ว อย่างที่ทุกคนได้รับทราบแหละว่า ในประเทศไทยเราระบบขนส่งสาธารณะเนี่ยมันแย่มาก เราไม่แน่ใจว่าเขาเอาภาษีไปทำอะไรกันบ้างนะ ที่ผ่านมาเราเคยเห็นรถเมล์สาธารณะที่มันไม่ได้เคยรับการปรับปรุงเลย ไม่ว่าจะเป็นควันดำหรือว่ารถที่มีสภาพย่ำแย่เก่าแก่มีการปะผุโดยการทาสี เพื่อเป็นการย้อมแมวให้กับประชาชนได้ดีใจ แต่เพียงภายนอกเท่านั้นนะคะว่าโอ้โหเราได้รถใหม่แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นรถที่เก่าแก่คร่ำครึ มิเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะจำได้ในเคสของรถเด็กนักเรียนที่ไปทัศนศึกษาแล้วก็ไฟไหม้ รถบัสดังกล่าวมีการดัดแปลงที่มันผิดกฎหมาย เกินไปจากที่กฎหมายได้ระบุเอาไว้ในหลายๆเรื่อง รวมทั้งรถนะคะมีสภาพเก่ามาก มีอายุถึง 54 ปี คำถามก็คือปัจจุบันนี้เราอยู่ในปี 2024 ประเทศไทยเราถือว่าร่ำรวยนะ ถ้าคุณไปดูการใช้เงินของงบประมาณแผ่นดิน ไปทำเสาไปทำซุ้มอะไรต่างๆ งบประมาณกองทัพ แต่คุณสังเกตไหมคะว่าเพราะอะไรเวลาประชาชนเดือดร้อน เกิดอุทกภัยประสบอุบัติเหตุใหญ่หลวงภัยพิบัติของประเทศชาติ แต่รัฐบาลให้บริจาคกันเอง นั่นหมายถึงว่าประชาชนไร้ซึ่งความหมาย แต่ชีวิตของคนอื่น ชนชั้นอื่น หรือว่ากองทัพข้าราชการนั้นมีความหมายมากกว่าประชาชนคนธรรมดาเดินถนน ดังนั้นคุณสังเกตไหมคะว่า ในแต่ละปีแต่ละปีที่มีการปูนบำเหน็จ มีการอวยยศอะไรต่างๆ ที่ให้บรรดาพวกข้าราชการทหารหญิง ซึ่งเราไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าเขาทำคุณงามความดีอะไรให้กับประเทศชาติ แต่มีการแต่งตั้งมีการปูนบำเหน็จ มีการอวยยศกันในปีปีหนึ่งเนี่ยเป็นร้อยเป็นพันคน เพิ่มเครื่องราชมอบนั่นมอบนี่ให้สายสะพายถึงว่าเป็นคนที่มีคุณูปการให้กับประเทศชาติ แต่ประชาชนไม่เคยรู้เลยว่าเขามีคุณูปการอะไรพวกข้าราชการพวกเนี้ย และโดยมากก็จะเป็นทหารหญิงด้วยซ้ำดังนั้นคำถามก็คือประเทศไทยเราเนี่ยตกลงรวยหรือไม่รวยกันแน่ รวยไม่รวยคุณคิดดูแล้วกันว่าต่างชาติถึงขนาดตะลึงอะว่าประเทศไทยเราสามารถเอาเงินไปสร้างนู่นสร้างนี่ได้โดยใช้งบประมาณนะ แต่ละที่แต่ละที่เนี่ยเป็นสิบสิบล้านบาท แล้วมันก็ถล่มลงมาแบบง่ายๆด้วยซ้ำคำถามคือเราทำไปเพื่ออะไรเราก็ไม่ทราบ แต่ก็ทำกันน่ะ แต่ก็ทำกันอยู่ทุกครั้งอย่างเมื่อเร็วๆนี้ก็มีเหตุการณ์ที่ถล่มลงมา แล้วก็หลักเกือบ10ล้านบาทเลยด้วยซ้ำสิ่งที่มันน่าฉงนสงสัยก็คือสรุปแล้วประเทศไทยเรานั้นรวยหรือว่าจนกันแน่ แต่ทำไมเหมือนรัฐบาลเขาอนุมัติให้ใช้ภาษีของเราเนี่ย ไปในส่วนที่ไม่ใช่ประชาชนอะไรก็ได้แต่ขอให้ไม่ใช่ประชาชน ข้าราชการก็ถือว่าเป็นคนชั้นสูงไปจากประชาชน ย่อมมีสิทธิ์มีเสียง มีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าประชาชนอย่างนั้นเหรอ คือทหารหญิงเหล่านี้คือ คุณเกิดมาไม่กี่ปี คุณเพิ่งจะจบปริญญาตรี โดยที่ว่าสาขาก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับทางทหารนะ แต่อายุเพียงแค่ 31 ปีได้ขึ้นมาเป็นถึงนายพลตรี มันก็เป็นที่น่าแปลกใจอะว่าสรุปแล้วคุณภาพชีวิตของข้าราชการทหารหญิง กับประชาชนเนี่ยทำไมมันดูแตกต่างกันสิ้นดี ดังนั้นเวลาเกิดอุทกภัยเกิดภัยพิบัติประชาชนเดือดร้อนสาธารณสุขขาดแคลนก็กลายเป็นว่าจะต้องมารับบริจาคกันเองคุณจำในกรณีของตูนได้ไหมที่เขาก่นด่าตูนเนี่ยว่ามันไม่ใช่เรื่อง คือคุณเนี่ยสรน.ไปทำเรื่องในสิ่งที่มันไม่เหมาะสม ถึงแม้ว่าคุณบอกว่ามันเป็นสิ่งดีเพราะว่าประชาชนนั้นจะได้ผลประโยชน์แต่ว่าคุณอย่าลืมนะคะเราบอกไปแล้วว่าจริงๆแล้วมันมีงบกลางสำหรับตรงนี้ แต่คุณไม่ไปไล่เบี้ยกับประชาชนไม่ไปไล่บี้กับรัฐบาลแต่กลับกลายเอาสถานการณ์อันนั้นมาเป็นแคมเปญเพื่อเรียกแสงเรียกความดีความงามเรียกความเป็นฮีโร่ให้กับตัวเองแล้วมันก็ทำให้สิ่งต่างๆมันก็เลวร้ายก็คือรัฐบาลเอางบไปทำอะไรก็ไม่ทราบถูกไหมงบมันหายไปไหนมันมีการทุจริตจริงหรือเปล่า คือเรียกได้ว่าคุณออกมาผิดจังหวะ แทนที่คุณจะเอาความมีชื่อเสียงของตัวเองมาไล่บี้กับรัฐบาลมาจี้ว่างบเพื่อประชาชนไปไหนงบสาธารณสุขไปไหน แต่กลายเป็นว่าทุกวันนี้คุณกลายเป็นคนดีสีแผ่นดิน เอาความดีเข้าตัวเองไปเฉยเลยทั้งที่ว่างบกลางเลยไม่มีใครทราบเลยว่ารัฐบาลเอาไปไหน ดังนั้นตรงนี้แหละ เราถามนิดนึงว่าเราบริจาคกันไปเพื่ออะไรหรือว่า เราบริจาคแล้วทำให้รัฐบาลลอยตัวทำให้งบกลางมันมีใครเอาไปกินย้อนมาถึงการจัดเก็บภาษีการจราจรแออัด ที่คุณอยากจะให้ประชาชนนั้นหันมาใช้ระบบขนส่งสาธารณะแต่เราก็อยากจะถามคุณว่าแล้วปัจจุบันนี้คุณทำขนส่งสาธารณะให้มันน่านั่งจริงหรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นรถไฟหรือว่ารถบัสที่มีอายุกว่า60ปี เราถามนิดนึงว่าในการที่เราเสียไป คุณเอาภาษีของเราไปไหน หรือแม้การที่คุณจะรณรงค์ให้คนหันมาใช้จักรยานไม่เชื่อเลยว่าทุกคนคงจะเคยจำได้คงจะเคยได้ยินข่าวบ่อยมากว่านักปั่นระดับโลกต้องมาสังเวยต้องมาเสียชีวิตที่ประเทศไทยเราเพราะว่าประเทศไทยเรานั้นไม่ได้มีถนนหนทางที่ปลอดภัยสำหรับการปั่นจักรยานนะจริงๆแม้กระทั่งจิตสาธารณะของประเทศไทยเราก็น้อยบางคนอาจจะเป็นความเห็นแก่ตัวในสายเลือดคือซื้อรถมาใช้รถยนต์ส่วนตัวก็คิดว่าถนนหนทางเนี่ยมันเป็นของข้า ทางอะไรทั้งหลายแหล่นี่คือกวาดให้เรียบเก็บให้หมดโดยที่ว่าไม่ได้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ว่า มันมีคนที่เขาเก็บของเก่าเขาเข็นรถสำล้อขายรถพ่วง ปั่นจักรยานหรืออะไรคือไม่ได้สนใจเลยก็คือกวาดไปหมดเลยตามไหล่ทางทำให้มีสาเหตุของอุบัติเหตุเยอะแยะมากมายรวมทั้งการปั่นจักรยานของพวกนักปั่นพวกนี้ แล้วประเทศไทยเราก็ไม่แน่ใจว่าเขาไปแสดงความรับผิดชอบยังไงไม่ถือว่ามันเป็นการประจานประเทศตัวเองด้วยนะ หลายชีวิตเลยหลายประเทศเลยที่มาเสียชีวิตในประเทศไทย เป็นอะไรที่น่าอับอายมาก คือแสดงว่าคุณขาดจิตสาธารณะคุณขับรถแล้วคุณก็ไม่สนใจอะไรเลยใครจะปั่นจักรยานข้างทางกูไม่สนใจ กูเป็นเจ้าถิ่นกูเป็นเจ้าถนน เพราะฉะนั้นคุณคิดดูแล้วกันว่าในประเทศไทยเรามันก็เลยนับวันยิ่งมีคนเห็นแก่ตัวเพิ่มมากขึ้นนะอ่ะพูดจริงๆเพราะไม่มีใครอยากจะไปปั่นจักรยานอยากจะ ไปนั่งรถสาธารณะเพราะรถสาธารณะมันแย่ไง ก็เลยไม่มีใครที่จะ อยากจะไปขึ้นรถเมล์ขึ้นรถไฟ ปั่นจักรยานไปทำงานมันไม่ได้เพราะสภาพแวดล้อมมันไม่เอื้ออำนวย ถึงแม้ว่าในต่างประเทศเขาจะมีเลนของจักรยานโดยตรงนะ เลนของคนเดินทางเท้าเลนของคนปั่นจักรยานคือจะไม่ไปซ้ำซ้อนกันนะรถเมล์ก็จะมีเลนของตัวเองรถธรรมดาก็จะมีรถของเขาไป เป็น เลนของจักรยานก็คือเฉพาะจักรยานจริงๆดังนั้นเนี่ยเรื่องพวกนี้มันเป็นปัญหาที่คาราคาซังที่ประเทศไทยเราไม่เคยแก้ปัญหาแต่คุณก็ยังจะเอานโยบายแบบใหม่เพื่อที่จะมาจูงใจประชาชนว่าเนี่ย เราจะมาแก้ปัญหาให้กับคุณได้ช้าก่อนค่ะคือปัจจุบันเนี้ย รัฐบาลกี่รัฐบาลมึงเคยเข้าไปปรับปรุงเรื่องรถสาธารณะแล้วหรือยัง คือคุณยังไม่สามารถไปปรับปรุงได้เลยแต่คุณบอกว่าคุณจะเก็บไอ้ค่าการจราจรแออัดเนี่ยเพื่อที่จะเอาไปสร้างอย่างอื่น ไปทำอย่างอื่นแต่พอเวลาคุณมีเงินคุณก็เอาเงินเนี่ยไปลงที่ตรงอื่น ประชาชนเนี่ยคือหลังสุดเลยที่คุณจะเจียดเงินมาให้ คุณเห็นด้วยกับมี่หรือเปล่า ดังนั้นนี่ไม่ได้บอกนะว่าการทำแบบนี้ไม่ดีทำดีค่ะแต่รัฐบาลน่ะคุณแฟร์มากพอหรือเปล่าหรือว่าคุณจัดการความเห็นแก่ตัวได้แล้วหรือยังหรือว่าคุณมีหนทางในการ ช่วยเหลือประชาชนจริงหรือเปล่าคุณอยากให้ประเทศชาติเนี่ยคุณภาพชีวิตมันดีขึ้นจริงหรือเปล่า หรือว่าคุณเอาเงินตรงส่วนเนี้ยเอาภาษีประชาชนตรงเนี้ยไปลงที่ตรงอื่นคุณอยากจะให้ชนชั้นที่ปัจจุบันนี้ก็มีความอภิสิทธิ์อยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นข้าราชการกองทัพชนชั้นสูงอะไรก็แล้วแต่แต่คุณอยากให้เขาได้เงินเพิ่มมากขึ้นอีกหรือเปล่า ดังนั้นย้อนกลับมาที่เดิมค่ะภาษีเราเขาเอาไปไหน เพื่อนๆที่ได้รับฟังข่าวสารแล้วอย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ในการนำเสนอข่าวด้วยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ